ค่ะวิกผมรุ่นนี้จะเป็นวิกผมทรงนักเรียนนะคะ จะเป็นแบบหน้าม้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะยาวประมาณ น่าจะประมาณ25 cm นะคะ เพราะว่าทรงนี้จะเหมาะกับน้องๆนะคะ ที่แบบว่าเขาอยากจะใส่ไปโรงเรียนนะคะ เป็นงานที่สวยเป็นงานพรีเมียมค่ะสระได้รีดได้ คือเส้นไหมของเขาจะเป็นเส้นไหมชนิดพิเศษนะคะเนี่ยเหมือนผมจริงมาก แล้วก็มีความทนที่สูงนะคะ ใครที่กำลังมองหาวิกผมใส่ไปโรงเรียนนะคะ วิกนักเรียนอ่ะเนาะก็สามารถที่จะ เข้ามาสอบถาม พี่ปอเปิ้ลได้เลยนะคะ เพราะว่าทรงนี้น่ารักนะ เป็นงานที่แบบว่าใส่สวย แล้วก็ความยาวของเขาเลยติ่งหูมานิดนึงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าเป็นบ๊อบธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นแบบหน้าม้าแบบไม่หนามากนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วแบบมีความเป็นธรรมชาติที่สูงมาก สวย อันนี้พี่ถ่ายจากตัวสินค้าจริงเลยนะคะเนี่ย สระได้รีดได้นะคะ ตัดแต่งได้ด้วย งานสวยมาก